สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยนะคะ วันนี้หัวข้อน่าสนใจทีเดียวนะคะ ดวงตาสวรรค์นะคะ ใครเข้ามาแล้วกดหัวใจให้จิ๊ดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจิ๊ดขออนุญาตแชร์นิดนึงนะคะ ขอแชร์นิดนึง วันนี้พบกัน สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ หัวข้อวันนี้ดวงตาสวรรค์นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงหินดวงตาสวรรค์นะคะ นี่เห็นไหมคะ ดวงตาสวรรค์ เดี๋ยวขอแชร์ไปที่หน้าบ้านของจี๊ดหน่อยนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ ก็พบกันเช่นเคยในวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะคะ สิบเอ็ดโมงครึ่งกับจี๊ดนะคะ เดี๋ยวนะคะ จี๊ดขอแชร์แป๊บหนึ่งนะคะ แชร์เข้ากลุ่ม แชร์เข้าหน้าบ้านนิดนึงนะคะ โอเค มีแชร์แล้วหนึ่งคน โอ้โห ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวนะคะ โอเค แชร์แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามากดหัวใจ กดไลค์ กดหัวใจ ส่งหัวใจปิ๊งปิ๊งมาให้จี๊ดหน่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ จี๊ดขอแชร์เข้ากลุ่มนิดนึงค่ะ โอเค วันนี้นะคะ เกี่ยวกับดวงตาสวรรค์นะคะ ดวงตาสวรรค์เป็นหินที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าใครที่มีไว้ครอบครองเพียงแค่เม็ดเดียว ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆกับ ถ้าเป็นดวงตาสวรรค์ก็คล้ายๆกับว่า เหมือนนพเก้าบ้านเราอะเนาะ ดวงตาสวรรค์มาจากไหน ตอนนี้เข้ามาหนึ่งคน